ความเป็นมิตรหรือความเป็นเพื่อน คนที่เป็นมิตรแท้จะมีลักษณะอย่างไร มิตรแท้จะแบ่งออกเป็น 4 จำพวก จำพวกที่ 1 คือมิตรมีอุปการะ จะมีลักษณะอยู่ 4 อย่าง 1. รักษาเพื่อนผู้ประมาทแล้ว 2. รักษาทรัพย์สมบัติของเพื่อนผู้ประมาทแล้ว 3. เมื่อมีภัยเป็นที่พึ่งที่พำนักได้ 4. เมื่อมีธุระช่วยออกทรัพย์ให้เกินกว่าที่ออกปาก มิตรแท้จำพวกที่ 2 คือมิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข จะมีอยู่ 4 ลักษณะ 1. บอกความลับของตนแก่เพื่อน 2. ปิดบังความลับของเพื่อนไว้ 3. ไม่ละทิ้งในเหตุอันตราย 4. แม้ชีวิตก็อาจสละเพื่อประโยชน์ของเพื่อนได้ มิตรแท้จำพวกที่ 3 เรียกว่ามิตรแนะประโยชน์ มีลักษณะ 4 อย่าง 1. ห้ามทำชั่ว 2. ให้ทำความดี 3. ให้ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังมาก่อน 4. บอกทางสวรรค์ให้ มิตรจำพวกที่ 4 คือมิตรมีความรักใคร่ มีลักษณะ 4 อย่าง 1. ไม่ยินดีในความเสื่อมของเพื่อน 2. ยินดีในความเจริญของเพื่อน 3. ห้ามคนที่กล่าวโทษเพื่อน 4. สรรเสริญคนที่สรรเสริญเพื่อน พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า มิตรสี่จำพวกนี้ 1. มิตรอุปการะ 2. มิตรร่วมทุกข์ร่วมสุข 3. มิตรแนะประโยชน์ 4. มิตรมีความรักใคร่ ท่านตรัสว่าเป็นมิตรแท้พึงเข้าไปนั่งใกล้โดยเคารพ เป็นมิตรที่จะนำพาไปสู่ความสุขความเจริญ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกท่านค่ะ